สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเจอกันในคลิปที่2ของฮานอยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆเนาะแนวทาง3หน่วยนะครับก็จะมีนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ VIP ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับในการจับเลขวินตารางเนาะก็ต้องในสูตรนี้เลยนะครับพี่ๆแนวทางเมื่อวานนะครับแนวทางเมื่อวานมาแค่สายรูดรอบเดียวนะครับพี่ๆเนาะมาแค่สายรูดรอบเดียวก็คือในรอบฮานอย VIP เนาะนะครับมาสายรูดส่วนสายจับวินเนี่ยมาแตก3ตัวเนาะแตก3ตัวในรอบฮานอยปกตินะครับพี่ๆ194เนาะเมื่อวานนี้นะครับ ก็สายจับวินมา1รอบแล้วก็สายรูดมา1รอบนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางในวันนี้นะครับผมชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับขอบคุณกำลังใจพี่ๆสมาชิกหลายๆท่านเลยนะครับเราที่ส่งกำลังใจให้แอดนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ให้ไปที่เลข5เลข9เลข8เลข7เลข1เลข7เลข1ปิดท้ายนะครับพี่ๆ ปิดท้ายด้วยเลข6นะครับผม สายวิ่งวันนี้ให้วิ่งไปที่เลข ให้วิ่งไปที่เลข8นะครับพี่ๆเนาะ สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข5เนาะวันนี้นะครับ81 86 87 89 51 56 57 59นะครับ3ตัวให้ไปที่5 581 857นะครับ581 857นะครับ3ตัวเนาะ81 86 57 59นะครับผม 3 ตัวเน้นตัวเจาะเนาะตัวเน้นตัวเจาะจะเป็นที่เลข8กับเลข5นะครับ5กับ8ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายในวันที่ 29 มิถุนายน 2568 ก็ขอให้แนวทางที่แอดวางให้นะครับขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ